สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเป็นการสรุปมาตรากลม แล้วก็ทำ แบบฝึกหัดทดสอบ จากการที่เราเรียนจบหนึ่งบทมาตรากลมนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สิบ ข้อนะคะ ทีนี้การสรุปนะคะ นักเรียนสังเกตดูนะคะ สรุปตรงเนี้ยมาตรากลมเขาบอกลักษณะคำคำมาตรากลมก็คือคำที่มีมอม้า นะคะมอม้าทำไมมอม้าเป็นตัวสะกด นะคะ หนูก็เขียนไปเป็น ตัว สะกด นะคะแล้วก็ยกตัวอย่างมาสองคำนะคะ เอาคำไหนก็ได้ที่หนูชอบอะจากหน้าที่เราเราเคยทำผ่านไปแล้วนะคะ เนี่ยคำมาตรากลมนะคะ ถ้าไม่ได้จับมาดูหน้านี้ก็ได้เนี่ยเยอะแยะนะคะคำมาตรากลมนะคะ เลือกเอาเอามาแค่สองคำคำไหนก็ได้นะคะแล้วเอามาใส่ตรงนี้สองคำเสร็จแล้วตรงนี้ก็ทำแบบทดสอบนะคะ มีอยู่สิบข้อนะคะ อ่า เจอกันแค่นี้นะคะ เดี๋ยวที่อ่า เดี๋ยววันต่อไปเจอกันใหม่นะคะลูกสวัสดีค่ะ